มา พอแล้ว สองอันพอ มาจามมาดิเดินมาดิเดินมาดิ ไม่อายเขาบ้างเหรอ นี่ไปดูพี่กันดิดูพี่ดิ เอาสองอันดู เอา ดูพี่กันดิ เดี๋ยวเขาแจกเดี๋ยวเขาแจกแจกตังก่อน เอาเปล่า ติมเนี่ย โอ้ของพ่อ เอา ไม่เอาไม่เอา เอานี่ เอาไปจ่ายตังค์